สวัสดีค่ะไม้ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นทัวร์ญี่ปุ่นวันที่ 3 นะคะ อันนี้ตาก็จะหยีนิดนึงเพราะว่า <laughs> เมื่อคืนนอนน้อยนะคะ F ของที่ไทยตัวอยู่ที่ญี่ปุ่น แต่ใจฉันอยู่ที่ไทยมาก F จนถึงเที่ยงคืนของไทยก็เท่ากับตี 2ของที่นี่ แล้วเมื่อเช้าก็ตื่น6โมงเท่ากับนอน4ชั่วโมง ตาก็จะหยีนิดนึงนะ ตอนนี้ไม้ก็อยู่ที่ปราสาทโอซาก้านะคะ ยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะโอ้ยตรงนี้ไม่เห็นนะแต่ตรงนี้มันเป็นคูรอบปราสาทโอซาก้าก็อันนี้จริงๆวันนี้ไม้กะว่าจะไปผจญภัยคนเดียว แต่ว่ามันพอดีมีเวลาเหลือนิดหน่อยก็เลยอ่ะลองมากับทัวร์ก่อนนะ ก็เลยมาที่ปราสาทโอซาก้ากันก่อน ก็เดี๋ยวจะเดินเล่นแถวนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป target หลักของเรา ซึ่งวันนี้ไม้ก็กะจะไปเดนเดนทาวน์นะคะ ถามว่าไปเดนเดนทาวน์ทำอะไรนะหรอ เรามันชาวเด็กเบียว เพราะฉะนั้นเดนเดนทาวน์เราต้องไปอยู่แล้วนะคะ ถ้ามาญี่ปุ่นแล้วเราไม่ไปแหล่งของเล่นนี่ถือว่าผิดอย่างแรงเลยนะ จริงๆอ่ะไม้จะไปอนิเมะที่เดนเดนทาวน์แต่ว่าอนิเมะมันเปิด10โมงไงตอนนี้มัน9โมงอยู่เองก็เลยอ่ะมาที่นี่ก่อนแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเราไปวับวับแบมแบมข้างในนิดหน่อยแล้วสัก10โมงเดี๋ยวค่อยออกจากที่นี่ไปที่เดนเดนทาวน์กันนะคะเมื่อกี้ทัวร์เขาบอกว่ามันจะมีให้นั่งเป็นรถกอล์ฟเข้าไปข้างในกับเดินเข้าไปนะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดีกว่าขี้เกียจรอนะ จะได้ดูบรรยากาศรอบนอกด้วย จริงๆที่เนี่ยไม้เคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่จำไม่ได้แล้วแหละเพราะฉะนั้นก็อ่ะเดินเข้าไปแล้วกันนะจ๊ะไปดูบรรยากาศรอบๆปราสาทโอซาก้ากันซากุระก็ยังไม่บานเหมือนเดิมนะแต่ถ้าบานนะคนน่าจะเป็นล้านเลยอะที่เนี่ยมันเป็นแบบ ตูมๆอยู่อะ ยังไม่บาน อันนี้ก็จะเป็นมวลมหาประชาทัวร์นะคะ ที่แบบว่า เขามากันที่นี่เนาะเพราะแบบปราสาทโอซาก้ามันก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์กอะเนาะคนเขาก็ต้องมากันทั้งทัวร์ทั้งนักท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ถ้าไม่มาปราสาทโอซาก้าก็เหมือนมาไม่ถึงโอซาก้าไม่ใช่ ฉันคิดว่าถ้ามาโอซาก้าแล้วไม่ไปโดโทบุริต่างคือไม่ถึง นะโอ้ยมีทาโกยากิขายด้วย นี่ก็จะมีร้านทาโกยากิขาย กับโดรายากิอันนี้อะไรอ่ะ ปลาหมึกย่าง อันนี้มันขนมเหรียญ10 เยนที่มันจะเป็นชีสข้างใน ขออนุญาตไม่กินอะไรทั้งนั้นเพราะตอนนี้รู้สึกจะอ้วกมากเลย <laughs> กินอะไรไม่ค่อยลงนะเช้านี้ สงสัยตื่นเต้นที่แบบว่ากำลังจะไปเดนเดนทาวน์อะไรอย่างเงี้ยแล้วอากาศก็เย็น แต่มันเย็นแค่ช่วงเช้าๆกับช่วงค่ำๆนะที่แบบว่าเย็นแบบเย็นหนาวอะตอนกลางวันก็กลางๆกำลังอากาศกำลังดีสบายๆ นี่ยังอยู่รอบนอกอยู่นะ โอ้ยแสบตา คูน้ำมันใหญ่มากเลยนะ เมื่อกี้ตอนนั่งบนรถทัวร์มาก็ไกด์ก็เล่าประวัติความเป็นมาของปราสาทโอซาก้าให้ฟังเหมือนกัน ถ้าจะให้ไม้เล่าให้ฟังนะเหรอ จำไม่ได้ค่ะ อยากรู้ว่าความประวัติความเป็นมาก็ search Google เอานะ <laughs> ตอนนี้เราก็เข้ามาในบริเวณ เขาเรียกว่าอะไรอะกำแพงของปราสาทโอซาก้าและแต่ยังไม่ถึงปราสาทโอซาก้านะ ต้องเดินไปอีก นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆ คิดว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่ คนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่คนไม่เยอะก็มีประมาณนึงอยู่นะ แต่ไอตรงซุ้มทางเดินเมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาหมายว่าถ้าผ่ากุหลาบบานแบบโคตรสวยแน่ๆเลย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปอีกนิดนึง ก็น่าจะถึงแล้ว นี่สภาพถ้าเป็นที่บ้านเรานะแบบเดินไม่ไหวนะเนี่ย ร้อนเวอร์ แต่ตอนนี้คืออากาศดีๆเย็นๆโอ้ยนี่รถกอล์ฟเขามีแบบเปิดเพลง สร้างบรรยากาศด้วยนะ น่ารักดี ญี่ปุ่นนี่มันญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ <laughs> แล้วระหว่างที่เดินเข้าปราสาทโอซาก้ามา จะมีแบบคนญี่ปุ่นเขาแบบมาออกกำลังกายวิ่งกันตลอดทางเลยนะ เราเห็นปราสาทโอซาก้าลำไรลำไรแล้วนะทุกคน อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เห็นไหมในกล้องเห็นไหมปราสาทหลังคาสีเขียวๆอ่ะ แล้วตอนนี้ก็ถึงทางเข้าปราสาทโอซาก้าแล้วนะคะ เดินไปนิดนึง เมื่อกี้เราอยู่แค่กำแพงชั้นนอก ไอ้ที่มันเป็นคูแล้วก็มีน้ำอ่ะ อันนี้ เป็นข้างในแล้ว ก็จะมีคูรอบๆปราสาทเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันไม่มีน้ำว่ะจำไม่ได้ว่าคราวที่แล้วมามันมีน้ำไหมนะ แต่ตอนนี้มันไม่มีน้ำแหละ เดี๋ยวเราไปดูตรงทางเข้าปราสาทโอซาก้ากันเลยดีกว่าว่ามันจะสวยแค่ไหน แต่ว่าของไม้คงอยู่แค่ข้างนอกปราสาทนะคะ ไม่ได้เข้าไปในตัวปราสาทนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปต่อไง ไปดูปราสาทโอซาก้ากัน เข้าข้างในกัน ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ถ้าจะไม่ผิดแล้วก็จะมีพวกคาเฟ่ด้วยไหมเคยมากินอยู่นะ ตอนนั้นกินไอติมชาเขียวมั้งแล้วแบบละลายไวมาก <laughs> เพราะตอนนั้นที่มามันอากาศไม่ได้เย็นขนาดนี้ ข้างๆไออาคารนี้มันก็จะเป็นปราสาทโอซาก้าแล้วค่ะนี่ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะ เราอยู่แค่รอบๆนอกก็พอ ไอพิพิธภัณฑ์เนี้ยเหมือนกับว่ามันมีไอ้นี่อยู่ด้วยอะมีไอ้นี่อยู่ เป็นเหมือนนิทรรศการ figure ไหม ประมาณนั้น แต่เราจะเข้าไปดูทำไมในเมื่อเราต้องไปเดินเดินทางกันอยู่แล้ว <laughs> ตรงนั้นยิ่งกว่าพิพิธภัณฑ์อีกนะคะ ก็ถ้ามีน่าจะเป็นแบบพวก โมเดลรุ่นเก่าๆ figure รุ่นเก่าๆอะไรอย่างงี้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวไปดูปราสาทโอซาก้ากันไหนๆก็มาถึงแล้วนี่ สีเขียวเขาเรียกว่าสีเขียวอะไรอะแบบเนี้ย ในกล้องมันไกลมากเลยนะ แต่ว่า <laughs> ตาเปล่าไหมคือมันก็เห็นเต็มๆอยู่นะ อ่ะไปดูปราสาทโอซาก้ากัน ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าปราสาทโอซาก้านะคะ ก็ถ้าใครจะเข้าก็รู้สึกจะมีค่าเข้าอยู่คนละประมาณ 300-400 เยนมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ อ่ะแล้วก็เนี่ยข้างใน ปราสาทโอซาก้าก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะมีแบบ แผนผังไอ้เมื่อกี้ตอนที่เราเดินเข้ามากันเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ แต่ว่าเราคงไม่เข้าไปข้างในนะคะ เราอยู่แค่รอบนอกก็พอละอ่ะ ถือว่ามาถึงแล้วนะทำคลิปหน้าปกสิ นี่ทุกคนถ้าใครมาที่นี่แล้วจะถ่ายรูปอะจะบอกว่าอย่าไปยืนถ่ายข้างหน้านะเพราะเมื่อกี้ไปยืนข้างหน้าแล้วถ่ายขึ้นมาแบบปราสาทมันตุ้นเหลืออันแค่นี้เองเราต้องมาถ่ายมุมข้างเนาะเราต้องไปทางซ้ายของปราสาทถ้าเราหันหน้าเข้าปราสาทคือให้เดินมาทางฝั่งซ้ายนะมุมนี้จะถ่ายสวยกว่าข้างหน้านะคะ ถ้าเราไปถ่ายฝั่งขวาใช่ไหมมันก็จะติดพวกแถวที่ต่อแถวเข้าปราสาทโอซาก้าแต่ว่าถ้ามาทางซ้ายก็คือ โล่งๆเลยจ้ะคนก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนี่ มุมนี้เป็นไง ประมาณนี้ โอเค เราก็ออกมาจากปราสาทโอซาก้ากันแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ไม้จะไม่ค่อยมองกล้องนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ไม้ก็กำลังเดินไปเดินเท้านะ โดยที่ <laughs> เป้าหมายหลักเป้าหมายหลักของเรานั้นคือ อุ๊ย <laughs> ฉันจะไปทางไหนก่อนดี เป้าหมายหลักของเรานั้นก็คือ เราจะไปอนิเมตกันก่อนนะคะ ถามว่าไปทำอะไรอนิเมตนั้นหรอ ฉันจะไปตามหาพี่ๆของฉันเองนะจ๊ะ เป้าหมายหลักของเราในวันนี้ก็คือการมาหากู๊ด เกมจีนที่อยู่ในที่ญี่ปุ่นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอไหม คือมาโดยที่ไม้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่า เพราะว่า มันเป็นเกมจีนไงทุกคน แล้วก็ เป็น สายโอโตเมะอะแล้วพวกเกมโอโตเมะอะเกมจีบหนุ่มอะมันก็แบบเฉพาะทางใช่ปะ มันไม่ได้เหมือนเกนชินอะเกนชินมีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ถึงมันจะเป็นเกมจีนก็เถอะแต่เนี้ยพอมันเป็นเกมแนวเนี้ยไม้ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจว่าจะมีไหมนะคะ ที่เห็นไม้ไม่มองกล้องเพราะอะไร เพราะกำลังสอดส่องอยู่ว่าระหว่างทางเนี่ย จะเจอเหล่าพี่ๆไหมนะ แล้วก็อาจจะไปแวะร้านการ์ดนิดหน่อย จะไปซื้อการ์ด เพราะว่าซื้อการ์ดวันพีซเพราะว่า การ์ดบางใบในญี่ปุ่นราคาถูกกว่าไทยวันพีซนะ แล้วก็การ์ดบางใบในญี่ปุ่นก็แพงกว่าไทยก็มี นี่ก็ร้านการ์ดอีกแล้ว โอ้อยากแวะ ไม่ได้ เดี๋ยวร้านการ์ดเราค่อยแวะทีหลังดีกว่า เพราะว่า target หลักของเราตอนนี้มันคือเหล่าพี่ๆใน Love and Deep นะคะ แต่มีคนบอกว่า มีแต่มันจะเป็นร้านแบบ ขายพวกเกม แนวโอโตเมะโดยเฉพาะซึ่ง ไม้ก็ไม่มีแหล่งเหมือนกันว่ามันอยู่ที่ใดหรือว่าร้านมือสองอะไรอย่างงี้ไหมคือ มาแบบไม่รู้อะไรเลยอะเท่ากับว่าแรนดอมมานะคะอันนี้มาภาวนากันว่าให้เจอพี่ๆนะโอ้ถึงอนิเมะแล้วทุกคนแต่ไม่แน่ใจว่าจะถ่ายข้างในได้ไหมนะคะเพราะว่าร้านพวกนี้ส่วนใหญ่อะมันจะไม่ให้ถ่ายข้างในแต่ว่าไม้ตอนนี้ไม้ไม่มีหวังเลยว่าจะเจอนะอนิเมะอะเป็นที่ที่คิดว่ามีโอกาสจะเจอพวกของออฟมากที่สุดละโอเคเดี๋ยวไม้ขอเข้าไปอนิเมะสักครู่ถ้าถ่ายได้จะถ่ายมานะแต่ถ้าไม่ได้ก็จะไม่ถ่ายมานะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวขอเข้าไปอนิเมะก่อนค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้ออกมาจากอนิเมะแล้วนะ <laughs> คือว่ามันมีทั้งหมดกี่ชั้นวะไม่ได้นับประมาณ 4-5 ชั้นได้แล้วคือมันก็จะแบ่งแต่ละชั้นก็จะแบ่งเป็นโซนใช่ไหมจริงๆอ่ะจริงๆมันถ่ายได้นะเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันจะมีบางโซนบางช่วงที่แบบมันถ่ายไม่ได้ก็เลยไม่ถ่ายก็ได้วะแบบก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายข้างในมานะคะ แต่คือประเด็นคือไม้เข้าไปหา Love and Deep ใช่ปะมันจะมีกู๊ดอยู่โซนหนึ่งอ่ะมันจริงๆอะเข้าไปแบบไม่มีหวังเท่าไหร่นะว่าจะได้แต่ว่ามันจะเป็นชั้น2มันจะเป็นขายพวกกู๊ด แล้วพวกกู๊ดอ่ะมันมีอยู่จุดหนึ่งเป็นกู๊ดเกมจีนเป็นกู๊ดเหมือนเป็นกู๊ดอินเตอร์อ่ะไม้ก็เลยแบบรีบไปดูเลยนะจะบอกว่ามันมีด้อมจีนเว้ยมีทุกด้อมเลยยกเว้นเกมที่ฉันเลย <laughs> อะไรวะ what the fuck มากก็เลยแบบว่าโอ๊ยอนิเมะไม่มีอ่ะเริ่มใจแป้วแล้วว่าแรงสังหรณ์ตอนนี้คือไม่คาดหวังว่าจะได้แล้วนะอาจจะต้องแบบเข้าแบบตามร้านยิบย่อยซึ่งตอนนี้ ไม่มีข้อมูลเลยสงสัยกลับบ้านมือเปล่าแน่เลยเนี่ยเดี๋ยวเราลองเดินหาเรื่อยๆเผื่อจะเจอนะ มันคือเข้าไปเมื่อกี้มันก็มีโซนที่แบบว่าจะเป็นพวกโดจินแต่มันเป็นโดจินไง แล้วมัน <laughs> จริงๆมันไม่ใช่สายโดจินจ๋าไม่ใช่สายโดจินเลยต่างหากเอ้ยเอาไงดีฉันไม่ได้แน่เลยอ่ะ เดินไปไหนดีวะตอนนี้แบบ <laughs> เคว้งคว้างแต่ยังอยู่ในเดนเทนทาวน์อยู่นะคะเดี๋ยวจะลองเดินหาเรื่อยๆนะอาจจะแวะแวบๆตามร้านข้างทางอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่มีข้อมูลเลยว่าควรจะไปที่ไหนอะไรยังไงอ่ะเพราะแบบใจก็แบบมาแค่อนิเมะไงก็คิดว่ามันจะมีไงแต่มันไม่มีไง เอาละตอนนี้ไม่รู้จะเข้าร้านไหนละแล้วยิ่งถ้าแบบเป็นร้านพวกนี้ใช่ปะแบบโอกาสที่แบบมันจะถือเข้าไปถ่ายได้อะแม่งไม่มีเลยเว้ยแล้วตอนนี้กำลังสังเกตอยู่ว่าแบบร้านการ์ดค่อนข้างเยอะแถวเนี้ยพอมันเป็นร้านการ์ดไม้ก็ไม่เข้าไงอยากได้ลูฟี่แต่ซื้อมาฉันจะเล่นไหมเนี่ยขอเดินไปเรื่อยๆก่อนนะโอ๊ยแต่เหมือนตรงนี้จะหมดแล้วอะเหมือนเจอเยอะตรงเมื่อกี้ก็คือตรงแถวอนิเมะจะมีเยอะนะคะอ๋อแล้วมันก็จะเป็นร้านซีดีไปเลยอะโอเคเดี๋ยวเดินกลับก่อนอ๋อเดินเทาหรือว่าไม้เดินมาไม่ถูกจุดวะรู้สึกมันน้อยจังอาจจะเดินมาไม่ถูกจุดนะ เอาแล้วหลงแล้วหนึ่งการผจญภัยในเดนเดนทาวของฉันจะจบลงอย่างรวดเร็วอย่างนั้นเหรอแต่ว่าถ้าเป็นอากิฮาบาระอาจจะเจอ เพราะมันใหญ่มันมีห้างแบบที่แบบว่าเป็นหลายๆชั้นด้วยไงแต่อันนี้มันแบบ เมื่อกี้เข้าไปดูในอนิเมะแล้วแบบ ก็บ่มีเป็นร้านการ์ดซะเยอะว่ะเดี๋ยวต้องลองเข้าตามตึกอ่ะอ๋อ ลืมถ่ายตึกอนิเมะให้ดูนี่ว่ะอันนี้ก็ข้างหลังก็จะเป็นตึกอนิเมะนะคะที่เข้าไปเมื่อกี้นะ อ่ะ มีหลายชั้นอยู่อ๋ออันนี้ร้านการ์ด ร้านการ์ด มีหลายการ์ดอยู่แต่อนิเมะเมื่อกี้ขึ้นไปวันพีซมีนิดเดียวส่วนใหญ่จะเป็นโปเกมอนแต่ตอนนี้ฉันจะเดินไปไหนดีก่อนนะ แบบพอมันไม่เจอพี่ๆแม้แต่เงาเลยก็แบบ fail ไปแล้วแต่ว่าวันนี้ก็แต่จริงๆถ้าวันนี้เราไม่ได้อะไรเลยก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะเพราะว่าตัวเกมแรกมันดีเพิ่งประกาศตู้มิดของพี่จ๋าออกมาแล้วฉันอยากได้เวอร์แต่ถ้าอย่างนั้นอะทริปเดนเดนเฮาก็จะจบลงอย่างรวดเร็วแล้วก็เราก็จะไป ชินไซบาชิแทนนะคะถ้าอย่างนั้นอะเปลี่ยนแปลงแผนได้ตลอดเวลาหรือว่าจะไปโปเกมอนเซ็นเตอร์แต่จริงๆไม่ได้อยากซื้ออะไรในโปเกมอนเซ็นเตอร์อะเดี๋ยวไปกันต่อเมื่อกี้ไปถามผู้เชี่ยวชาญนั่นก็คือพี่ช่ำมานะพี่ช่ำบอกว่าให้ไปอีกซอยหนึ่งที่เป็นมาดาระเคะตรงนั้นมันจะคึกคักกว่านะแต่คือพี่ช่ำอะเขาเป็นสาย figure ไงทุกคนไม้ไม่ใช่สาย figure นะจริงๆจะเรียกว่าไม่ใช่สาย figure ก็ไม่ได้จริงๆที่บ้านก็มีแหละแต่ตอนนี้ <laughs> โละกลายเป็นพวกเหล่าพี่ๆหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองเดินดูกันนะโอ๊ย น่าจะไปทางนี้มั้ง ลองหาดูก่อนไม่คาดหวังสุดๆเลยตอนนี้แบบว่าจะเจออะเพราะมันไม่เจอแน่ๆเกมจีนด้วยแต่ต้องลองหาดูโอ๊ยอยากลองแวะอะขอแวะได้ไหมแต่ว่าทุกคนถ้าเข้าไปตามร้านไม้ขออนุญาตไม่ถ่ายแล้วกันนะคะเพราะว่าขี้เกียจมีปัญหานะอ่ะเดี๋ยวลองแวะเข้าร้านนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนว่ามีหรือเปล่า ไป หลังจากที่เข้ามา 3-4 ร้านไม่เจอเหล่าบรรดาพี่ๆเลยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จิตใจความเป็นเด็กน้อยของเรานั้นมันได้ตายจากไปแล้วนะคะเราได้ level up กลายเป็น แม่ยก อย่างเต็มตัวคือมันไม่เจอเลยเว้ยแล้วแบบพอไปเจอเมะเจออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วแบบมันเฉยมากแบบไม่ได้วีดวายหรือกรีดการ์ดแบบไปดูพวก figure หรือว่า เจอกันดั้มตัวนี้ไหมเรื่องอื่นคือไม่เฉยมากเลยนะมันเหมือนกับว่าจิตใจเราจะมาหาแต่ไอสิ่งที่เราต้องการไงแล้วแบบพอมันไม่มีมันกลายเป็น fail อะแต่อย่างว่าแหละไม้ก็คิดไว้อยู่แล้วว่าอาจจะไม่เจอนะเพราะว่ามันเป็นเกมจีนไง <laughs> แน่นอนว่าเขาจะต้อง present เกมของสัญชาติเขามากกว่าเกมของสัญชาติอื่นนะคะก็คือไม่มีในเช้าทำไมเรามีความรู้สึกว่ามันไม่มีเหี้ยอะไรเลยวะอันนี้ก็คือความรู้สึกที่รู้สึก fail ที่แบบว่าได้รับเนาะก็ไม่เป็นไรถ้างั้นก็เปลี่ยนแผนเดี๋ยวจะไปโดทงบุรีอีกรอบ <laughs> ไปโดทงบุรีอีกรอบนะคือไปโดทงบุรีอีกรอบนะทุกคนคือเมื่อคืนน่ะมันแค่ไปกินข้าวแล้วก็ไปดองกี้ไงเพราะเวลาไม่พอแต่ตอนนี้มันเป็นเวลาตอนกลางวันแล้วก็ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2นัดกับทางทัวร์ไว้ว่าถ้าใครจะไปพร้อมกับทัวร์ก็คือเขาจะมารับ4 โมงก็ถือว่าอยู่ใน range เวลาอยู่เดี๋ยวไม้จะพาทุกคนไปกินไดฟุกุที่ อร่อยที่สุดเลยนะเพราะกะจะไปตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ไปเดี๋ยววันนี้พาไปกินถ้างั้นเดี๋ยวขอเดินทาง ไปที่โดทงบุรีอีกรอบก่อนนะคะ จริงๆอยากไปดูกูด้วยอยากไปดู <laughs> เดี๋ยวไปช้อปปิ้งอย่างอื่นแทนแล้วกันนี่คือแบบกดแลกเงินมาเยอะมากแต่แบบไม่ได้ใช้เงินอะไรเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเงินก้อนนั้นก็จะกลายเป็น ค่ามิตรของพี่เคเลบของเรานะคะ <laughs> ไปดูคลิปมาแล้วแบบนี่เราเป็นอะไรทำไมเราหยุดยิ้มไม่ได้เลยนะ <laughs> โอเคโอ้ยจริงๆก็อยากเข้าร้านหนังสือด้วยจะไปหาโน้ตดนตรีนิดนึง เพราะว่าครูสอนเปียโนเขาบอกมาว่าให้ลองหาดูเนาะโอเคเดี๋ยวเดินทางไปโดทงบุรีกันค่ะ อ่ะถึงโดทงบุรีแล้วทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ไม้ก็กำลังจะ ไปกินไดฟุกุที่กะจะกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ไม่ได้กินสักทีนะอ๋อแต่ว่าไม้อยากแวะร้าน Book Off นิดนึงไปหาหนังสือโน้ตเปียโนหน่อยนึงนะ เดี๋ยวถ้าเจอก็จะแวะนะคะอ่ะตอนแรกว่าจะไป Book Off แต่เมื่อกี้พอดีบาสโทรมาก็คือเราจะไปนัดเจอกันที่ร้านไดฟุกุนะคะเพราะงั้นเราจะไปร้านไดฟุกุก่อนแต่จริงๆอะ Book Off มันใกล้ไม้กว่า <laughs> แวะสักแป๊บหนึ่งได้ไหมแต่บาสบอกมันอีก500 เมตรจะไปถึงไงอุ๊ยนี่ร้านอะไรอ่ะอ๋อร้านพวกของฝาก เอาจริงๆนะตอนนี้ไม้ไม่ได้ซื้ออะไร กลับบ้านเลยมีก็คือไอ้พวงกุญแจ พีชอันนั้นอันเดียว <laughs> ที่ซื้อกลับบ้านนะ เดี๋ยวไปกินไดฟุกุกันดีกว่าเมื่อวานเราก็ได้เห็นโดทงบุรีตอนกลางคืนนะตอนนี้เราก็จะได้เห็นกลางวันโอ๊ยมีไอติมตุรกีด้วยว่ะ ไม่กินละหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวต่อยคนขายไอติมนะไม่กินนะ เนี่ย เขากำลังนี่แหละ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งได้ปะแวะ ไม่น่าจะได้แดกนะคะน้อง อ๋อ เฮ้ยอันนี้ดีหน่อยเขาแกล้งไม่นานไว้แกล้งแบบพอหอมปากหอมคอแต่บางอันนี่แบบแกล้งแบบเฮ้ยมึงให้กูกินเถอะแบบกูไม่แดกแล้วนะถ้าแบบมึงเล่นอย่างนี้กูแดกโคลนแทนแม่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศ ตอนกลางวันนะโอ้ยคนก็เยอะอยู่นะตอนกลางวันอ่ะวันจันทร์บ่าย 2:30คนก็เยอะเหมือนกันนะ เออพอๆกับเมื่อวานไหมเมื่อวานตอนคืนถ้าอย่างนั้นตอนคืนอาจจะคนอาจจะเยอะกว่านี้เนาะแต่ว่าคงไม่ได้ไปร้านหนังสือแล้วเดี๋ยวไปกินไดฟุกุอย่างเดียวแล้วกันถ้าเวลาเหลือเดี๋ยวค่อยไปร้านหนังสือนะคะเพราะว่าเรานัดเจอกับบาร์ที่ร้านไดฟุกุ โอเคไปตรงป้ายกูริโกะกันก่อน อ่ะให้ดูบรรยากาศโดทงบุรีตอนกลางวันกันก่อนนะ อ่ะใกล้ถึงร้านไดฟุกุแล้วทุกคนถ้าใครอยากจะมากินตามนะคะให้มาทางนี้นะ หาดองกี้ละสาขานี้ให้เจอดองกี้เล็กอ่ะพอเจอดองกี้เล็กแล้วใช่ไหม เราก็มาข้ามถนนตรงนี้ค่ะอุ้ยเห็นร้านแล้ว ร้านอยู่ตรงนั้นค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ร้านอยู่ตรงนี้จ้ะ รอข้ามถนนก่อน ไปกันไปเกี่ยวแล้ว ทัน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  ทันทัน เป็นร้านไดฟุกุร้านลับที่ไม่ลับนะทุกคนมันอร่อยมากจะบอกว่าร้านนี้โคตรอร่อย ตามมาจากซอฟปอมนะคะช่องซอฟปอมพามากินแล้วแบบเฮ้ยอยากลองกินว่ะ แล้วแบบอร่อยมากอร่อยจริง ถึงแล้วว่าคิดถึงมากเลยอร่อยจริงนะร้านนี้มาลองได้ชาดาร้านนี้ค่ะ ชาดาน ทุกคนเห็นนั่นไหม ดูสิ นี่640 เยน ถ้าแบบธรรมดาหน่อยก็จะเป็นนี่300 เยนไหม เอ้ยเดี๋ยวเหมือนไม่แน่ใจว่าเขามีเมนูใหม่ด้วยหรือเปล่าไอติมก็น่ากินอ่ะดูดิน่ากินไหม น่ากินอยู่นะ พร้อมหรือยังคะคุณน้อง
เออพร้อมเรียบร้อยอุ๊ยคุณพี่มีรสใหม่
หืม ใช่มันมีรสใหม่มีไอติมด้วยคราวที่แล้วมาเรามีไอติมปะ
กล้วยเหรอ ไม่มีค่ะมีแต่โมจิ
ไม่มีเนาะ มันเป็นรสกล้วยปะรสกล้วยกับรสเกาเอ๊ะเกาลัดมีแล้ว
รู้สึกมันมีอะไรเยอะขึ้นอะ อะไรเขียวๆอะ
กีวีปะเดี๋ยวนะ
มีสับปะรดด้วยคุณพี่อะ
เอ้ยสับปะรดมีแล้ว
ตอนนั้นเราเคยกินเหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่า ดูกีวีดิกีวีแม่งลูกเท่าโมจิเลยอะแบบแป้งมีนิดเดียวเดี๋ยวเข้าไปดูกันไหม
เออ รู้สึกว่ามีเยอะมากเลยอะ
ไป เข้าไปดูกันชานานอุ้ยนี่รสไหมโอ้ยเข้ามาก็หอมอุ้ยมีชายมาคะคราวที่แล้วเราได้กินปะ
เหมือนไม่ได้กิน
ไม่รู้อ่ะอันนี้พรีเมียมสตรอเบอรี่อันนี้อร่อยมาก แล้วดูกีวีดิลูกแม่ง
อุ้ย
<laughs> อันนี้อร่อยมากนะคะ 690 เยน
พี่ มัทฉะสตรอเบอรี่
เอาไงคุณน้องเราจะกินอะไรกันบ้าง
แต่มันต้องลองปะ
มีถังหูลู่ด้วย แต่ว่า
เราจะแก้ตัวไหมเรื่องถังหูลู่อะเพราะเราเคยไปกินแล้วมัน สะเงาะสะแงะฟันอะเออ
แต่ ไม่เอาเจนไม่ค่อยอยากกินถังหูลู่อยากกินอันนี้
ใช่ไหม เรามากินตัวที่เราแบบ
อยากกินพรีเมียมสตรอเบอรี่
เรา confirm แล้วว่ามันจอสระอึ้งดีกว่า
ใช่
เออ
อร่อยมากอันเนี้ย
อ๋อรอบก่อนเรากินตัวนี้ไงคุณพี่ที่มันเป็นผลไม้รวม
เรากิน ข้าวก่อนเรากินผลไม้รวมแล้วก็อันนี้อร่อยมาก
ใช่
พรีเมียมสตรอเบอรี่3
プレミアムストロベリー
อ่ะ
ソールド
โตเอา โอ้ หมดแล้วพรีเมียมหมด <laughs> ไปไม่ถูกเลย สตรอเบอรี่ 3 yes and Shine Muscat 1พรีเมียมสตรอเบอรี่หมดทุกคน
ร้องไห้แล้วนะแล้วเรามาแบบ
เพื่ออันนี้แต่มันหมดแล้ว
เออมาเร็วด้วย
ก็ fail นิดนึงแต่ไม่เป็นไรสตรอเบอรี่ธรรมดาก็อร่อยเหมือนกันแต่ว่าพรีเมียมสตรอเบอรี่มันอร่อยกว่า
แต่ก็ไม่เป็นไร
thank you แอบ fail นิดนึงนะเพราะว่าพรีเมียมสตรอเบอรี่ของเราหมดแล้วนะคะตอนที่เราถ่ายกันเมื่อกี้ก็มัวแต่กรี๊ดกราดไงลืมดูป้ายโซเอาว่าหมดนะเราก็ได้มาเป็นสตรอเบอรี่ธรรมดานะคะของไม้ก็จะมีสตรอเบอรี่ธรรมดา3แล้วก็ Shine Muscat 1นะที่เหลือก็เป็นหอยบาสจำไม่ได้ว่ามันสั่งอะไรบ้างอุ้ยอันนี้น่ารักน่ารักดูดิอันนี้เป็นสตรอเบอรี่แล้วก็เป็น กับน้องกีวี น่ารักอ่ะ
แอบ fail นิดนึงแต่ก็ได้ ก็โอเคอยู่เพราะว่าทุก ตั้งแต่ที่เรามาคุณน้องอะกินสตรอเบอรี่ทุกวันเลย อืมอุ้ยเอาจริง
กล่องไหนเป็นของใคร
ไม่อยากแกะดูดิมันน่ารักอะ
กล่องไหนเป็นของใครจำได้ปะ
จำไม่ได้ค่ะคุณพี่ก็แกะไปเลยทั้งสองกล่องคุณพี่แกะยังไงก่อนให้มันแบบ
แล้วห่อมาสวยทำไมล่ะสาว
เออ
แกะก่อนฮึบจะกินละแกะแล้ว นี่เขามีเขียนอยู่อ้าวอันนี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่แล้วก็มัทฉะสตรอเบอรี่แล้วก็เมลอนอันนี้ของบาส <laughs> แล้วไก่ของไอ้บาสเละด้วย <laughs> แต่ไอติมก็น่ากินนะเดี๋ยวกินเดี๋ยวไอติมต่อปะ
จริงแต่ไอติมคุณน้องว่าจะไปกินข้างใน
อ๋อกิน Shine Muscat ก่อน นี่ Shine Muscat
อันที่แบบไม่เคยลองใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็น Shine Muscat เขียนว่า Shine Muscat นะคะ Shine Muscat
อืม
กินเลยนะ
มันเปาะเลยไหมคุณพี่ มันเปาะเลยใช่ไหม
ป๊อ
อืมเป็นไงแป้งอร่อยเหมือนเดิม ใช่ไหม
โมจิเดฟุเอ้ย ไดฟุกุ Shine Muscat
ก็คือก็ตรงๆ
ไดฟุกุไม่ใช่ไหมครับ ดูไส้นะ
ลูกหนึ่งก็มโหฬารอยู่
ถ้าถามว่าอร่อยไหมอันนี้เฉยๆ
ก็คือ ก็องุ่น
ใช่
ทั่วไปใช่ไหม
ก็คือองุ่นใช่ไหมครับไฮไลท์ของเรามันคือสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน
คุณน้องขอกินตัวนี้ดีกว่า ที่มันเป็นชาเขียว คุณพี่ช่วยแกะคุณน้องคุณ <laughs> มือแหกหมดแล้ว <laughs> อากาศมันแห้งอะทุกคนแล้วแบบโอ้โหเล็บไปหมดแล้วอะเจ็บเลย
ไม่คุณน้องไม่มีเล็บอยู่แล้วค่ะ
ก็จริงค่ะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็มีช็อกโกแลตเอ๊ะ
มัทฉะ
ไม่มั่นใจว่ามีช็อกโกแลตหรือเปล่ามัทฉะแน่นอน
เป็น มัทฉะสตรอเบอรี่
ทุกคนจะเอาแล้วนะ อืม อืม
เป็นไง
ท้องเขียวปะเนี่ย
อร่อยเหมือนเดิมไหม ไม่อร่อยเหมือนเดิมมันจะต้องเป็นสตรอเบอรี่ที่มันหมดไปแล้ว
กำลังรู้สึกว่า ความชาเขียวมันกลบสตรอเบอรี่อะคุณพี่ลองชิมไหม
อ๋อ นะ
มันแบบ
อ้าวแล้วไม่บอกเมื่อกี้ก็กินหมดเลยใช่มันคัด
มันแบบ
เนาะ
ไอ้ไส้ชาเขียวอะมันคือถั่ว มันคือถั่วแดงปะผสมใช่ปะ แต่เอาจริงๆทุกคน
มันคือชาเขียว
มันไม่เด่น ชาเขียวก็ไม่เด่นสตรอเบอรี่ก็ไม่เด่น
มันมีกลิ่นชาเขียวมีความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่ แล้วก็
อืมเฉยอะเฉยอะ
มีความขมของชาเขียวด้วยก็เลย อาจจะ มันหลายอย่างเกินไปมันก็เลยแบบไม่เด่นสักทาง
ใช่ จริงๆ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ว่ะ
อันนี้อาจจะแล้ว
ถ้ากินชาเขียวก็กินไปเลยสตรอเบอรี่ก็สตรอเบอรี่ไปเลยอ่ะอืม
อันนี้อาจจะแล้วแต่คนเนาะอ่ะ ไฮไลท์มันไม่ใช่ไฮไลท์มันไม่สุดอะบาง
ก็ทดแทนกันได้อืม
มาถึงสตรอเบอรี่นะคะหรือว่าอิจิโกะของเรานั่นเองอิจิโกะแปลว่าสตรอเบอรี่นะอ่ะ มาลองกินกันพร้อมกันไหม
อันไหน
สตรอเบอรี่
ได้ แบบดี
อ่ะเราไม่กินให้หมดหรอเสียดาย
เดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้
อ๋อเก็บไว้แบ่ง
ให้นางชิม
เฮ้ย
อือหืออือหือ
ชาดาม
คุณน้องก็ลืมอ๋อเดี๋ยวค่อยไปจุบใน
จุกเอาเลยล่ะ
ของพี่ก็ได้
มาสตรอเบอรี่
ทดแทน
อันนี้เขาบอกก่อนว่า react เราอาจจะไม่สุดเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวที่เราอยากกิน
ใช่
เพราะฉะนั้น เรามากินกันเถอะปะ
มองหน้ากันสองรอบหมายความว่าไง
มันก็อร่อยนะเพียงแต่ว่ามันไม่สุด
แต่
คือที่เคยกินอ่ะมันเป็นสตรอเบอรี่พรีเมียมไงแล้วคืออันนั้นนะคือหวานแบบ ไม่มีคำว่าเปรี้ยวในสตรอเบอรี่อยู่
ใช่
แต่อันเนี้ยมันจะมีความเปรี้ยวอยู่นิดนึง
บวกกับไอตัวพรีเมียมอะคุณน้องจำได้คุณพี่ แป้งมันบางมาก
ใช่
มันคือมันกินแล้วแบบสตรอเบอรี่
อันนี้ดูยังมีความหนาของแป้งอยู่นะแต่คือไอตัวพรีเมียมแบบโคตรอร่อยแต่มันหมด
จริง แล้วโอ้โห เสียดายอ่ะ
โคตรเสียดายเลยอ่ะ
ถามว่าอร่อยไหมอร่อย
อร่อยแต่ไม่เท่าอันนั้นแค่นั้นเอง
แต่เราเคยเจออันที่อร่อยมาแล้วไงอืม
คือจะบอกว่าถ้าไปกินไอตัวพรีเมียมอันนั้นอะมาตรฐานการกินสตรอเบอรี่มันจะสูงขึ้นเว้ย
จริง
เนี่ยเราพอมากินอันเนี้ยเราถึงมองหน้ากันไงเพราะมันไม่อร่อยเท่าอันนั้น
อื ม
แต่ก็อร่อยอยู่ดี
ก็โอเคแหละอืม
โอเคอ่ะ
แต่แค่ผิดหวังอะผิดหวังที่ ไม่ได้ผิดหวังในรสชาติผิดหวังที่เราไม่ได้เจอตัวพรีเมียมเพราะว่าเรา confirm ว่าตัวพรีเมียมมันอร่อยอร่อยอร่อยจริงอืม แอบเซ็งนะ
วันหลังถ้ามา ที่นี่ต้องมาทุกวัน
มันลุ้นเอาเหรอ
ก็ไม่คิดว่ามันจะหมดไง
จริง
โอเคเดี๋ยวเราจะเหลืออีกไม่กี่ชิ้นอันนี้เดี๋ยว เอาไปแบ่งให้คนอื่นต่อนะ
ใช่เอาไปแบ่งคนอื่น
เดี๋ยวปิดจบคลิปเลยแล้วกันเพราะวันนี้ก็เป็นทริปวันสุดท้ายวันที่3ของการมาเที่ยวญี่ปุ่นแบบทัวร์
ใช่
นะคะก็ วันนี้มีเรื่องเฟลหลายเรื่องเลย
ทำไมอ่ะโอ๊ยคุณพี่เดี๋ยวคุณน้องไปดูในคลิปแล้วกันว่าคุณพี่ไปเจออะไรมา
เรียกว่าไม่ตามเป้าดีกว่า
เออ
ไม่เจออะไรเลยนะฮะ <laughs> นะคะก็ปิดคลิปเลยแล้วกันสำหรับซีรีส์เที่ยวญี่ปุ่น วันที่3เนาะ
คุณพี่ต้องไปถ่ายแบบที่โรงแรมด้วยปะเนี่ย
โรงแรมไหนที่เราจะไปนอนคืนนี้นะไม่ถ่ายแล้ว
ไม่เอาแล้วใช่ไหมไม่เอาอะไรแล้ว
ที่จะถ่ายแล้วไม่เอาอะไรแล้ววันนี้เฟลไปหมดแล้วทุกอย่าง แล้วก็ประมาณนี้นะคะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปของไม้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ไป
Subscribe ให้ไม้ด้วยนะคะแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าคลิปไปเที่ยวอาจจะไม่ทำแล้วเพราะไม้รู้สึกว่า
เหนื่อยหรอ
แม่งเหนื่อยอ่ะ
ไม่คือ มันไม่ได้เที่ยวเต็มที่ใช่ไหมเออมันเหมือนแบบฉันไปรีวิวให้พวกเธอดูก่อนอะ
อาจจะไม่ทำแล้วนะอันเนี้ยมันจะเป็นคลิปสุดท้ายก็ประมาณนี้นะคะก็
อืม อืม
สำหรับวันนี้ไม้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ